About two kilometers. We could go to the river.
เอาอีกแล้ว
โม
ปูเออจังไว้ปู
โอ้จงได้ไง
สองสาม
เฮ็ดเฮ็ดมือจังสีน้ำ
หยุดก่อนอันนี้หยุดก่อน
หยุดก่อนแม่นบ่
กดไลค์แน่โอ้โหมันมาแล้วมันบังเลย
โอเค
อ่า mini heart เลย
อา mini heart
เป็นอยู่บ่ล่ะ
จะถ่ายวิดีโอเอาเอาไปไว้โฆษณา
ใช่
แล้วพูดนะว่าเชิญชวนคนมาเที่ยวนะ
โม
ปูเออจังไว้ปู
โอ้จงได้ไง
ทองระยอง
ว่าให้ว่าให้สุดไหมระยองอ่ะ
มาเสียบ้านหนึ่งดูไหม
พี่ก็เข้าด้วยมาเลยมาเลยพี่ก็สีแดงสีข้างอยู่ข้างทางคำพูดเจ้าต้นยักษ์
มาทางนี้มืดละสิบกับธรรมศาสตร์
เขาเรียกว่าเปลี่ยนถ่ายรถเนาะเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเป็นรถท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาชมด้านใน ซึ่งเดินไม่ไกลค่ะ แล้วเราจะได้มาเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้นะคะถ้า มาจะสวยงามมากๆเลยค่ะอยู่ในส่วนของ
And then smile. And anyone haven't got the break yet? Let me show you. This one is a six out just like. So just smile.
Kimchi.
Kimchi.
So I can say
Money. Two. Money. Okay. ทุ่งโปรงทอง Okay. Out just like. So just smile.
Kimchi.
Kimchi.
So I can say
Money.
Two. Okay, ทุ่งโปรงทอง Okay. To escort us for ทุ่งโปรงทอง as well, I may introduce
ชุมชนทุ่งโปร่งทอง นะครับมาดูวิถีชีวิตของชุมชนธรรมชาติที่เกิดมาเองนะครับอากาศดีบรรยากาศดีนะครับก็เดี๋ยว
Today you can visit us and see how The toilet looks over there. You can So please add a